C G N T V.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรม สองทิโมธี บทที่ สอง ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ครับ
สองทิโมธี บทที่สอง ข้อยี่สิบถึงยี่สิบหก
ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีแต่ภาชนะทองและภาชนะเงินเท่านั้น แต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วย บางอย่างนั้นเป็นภาชนะพิเศษ บางอย่างก็เป็นภาชนะธรรมดา ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้เป็นประโยชน์ และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท่านจงหลีกหนีจากตัณหาของคนหนุ่ม และจงมุ่งมั่นในความชอบธรรม ความเชื่อ ความรัก และสันติสุข ร่วมกับพวกที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยใจบริสุทธิ์ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการทุ่มเถียงที่โง่เขลา และไม่เป็นสาระ ท่านก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เกิดการทะเลาะกัน ส่วนผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องไม่เป็นคนที่ชอบทะเลาะ แต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคน เป็นอาจารย์ที่เหมาะสม และมีความอดทน แก้ไขความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้าม ด้วยความสุภาพอ่อนโยน เพราะพระเจ้าอาจโปรดให้พวกเขากลับใจ และมาถึงความรู้ในความจริง และหลุดพ้นจากบ่วงของมาร ผู้ซึ่งดักจับพวกเขาไว้ ให้ทำตามความประสงค์ของมัน
จากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ข้อสำคัญอยู่ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้ประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง เคยมีคนกล่าวไว้ว่า แมวไม่ว่าจะสีอะไรก็ตาม ขอให้มันจับหนูได้ก็พอแต่สำหรับพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์ทรงคัดเลือกสาวกของพระองค์ที่จะออกไปจับคนดังจับปลา ดังนั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงส่งคนที่พระองค์เองแน่ใจว่าเขามีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่คู่ควรกับข่าวประเสริฐของพระองค์ เพื่อจะนำถ้อยคำของพระองค์อันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ไปสู่คนทั้งหลายเพื่อให้ทำให้เขาได้รับความรอด พี่น้องที่รักครับจากสถานการณ์ปัจจุบันเวลานี้นะครับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นสังคมและค่านิยมของโลกเนี่ยกำลังชักจูงทำให้คนของพระเจ้าเนี่ยครับสนใจแต่การแข่งขันพัฒนาศักยภาพและความสามารถของตนเองในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ จนบางครั้งเนี่ยนะครับหลายคนได้ละเลยการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมกับการรับใช้พระเจ้าและส่งต่อข่าวประเสริฐ ในฐานะที่เราเองนะครับเป็นผู้เชื่อซึ่งรับบทบาทเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้ากันทุกคน เราจำเป็นต้องมีชีวิตที่มีคุณภาพและก็มีคุณค่าที่เหมาะสมกับการรับใช้พระเจ้าเพื่อจะทำให้คนทั้งหลายนั้นได้มาถึงความรอดในท่ามกลางวิกฤตที่ยากลำบากในปัจจุบันเหล่านี้ด้วย คำถามก็คือว่าแล้วเราเองนั้นจะมีคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมและคู่ควรในการรับใช้พระเจ้าอย่างไร จากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้ทำให้เราเองต้องคิดถึงสามสิ่งที่ต้องมีสำหรับชีวิตคริสเตียนเพื่อจะทำให้พระเจ้านั้นใช้เราได้ และทำงานของพระเจ้าอย่างประสบความสำเร็จด้วย สามสิ่งที่ต้องมีในชีวิตของผู้เชื่อในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐหรือรับใช้พระเจ้า อันแรกเลยเราต้องตระหนักรู้ก่อนว่าเราเองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์ในข้อยี่สิบสี่ตอนต้นเนี่ยนะครับ อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าส่วนผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้อง เราต้องตระหนักรู้ตัวเองว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในภาษาเดิมมีความหมายถึงการเป็นทาสที่ถูกซื้อมานะดังนั้นคุณค่าของตัวเราอยู่ที่ว่าพระเจ้าเองได้ทรงให้พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและใช้พระชนชีพของพระเยซูคริสต์นั้น ซื้อเรากลับมาจากบึงไฟนรกดังนั้นเราจึงเป็นทาสที่ถูกซื้อมา จากบึงไฟไม่ใช่เพราะว่าเราเองรักพระเจ้าและอาสาที่จะรับใช้พระองค์ไม่ใช่แต่ตอนนี้ที่เราเองต้องตระหนักรู้คือเราเป็นผู้ที่ถูกซื้อมาดังนั้นภารกิจหรือสิ่งที่เราต้องต้องสนใจคือการทำให้พระประสงค์ของพระเยซูคริสต์นั้นสำเร็จ ที่สำคัญนะครับเราไม่เราต้องตระหนักรู้ว่าเราไม่เป็นเพียงแค่ทาสที่ถูกซื้อมาเท่านั้นไม่ไม่เพียงแค่ตระหนักว่าเราเป็นทาสของพระเยซูเท่านั้นเราต้องตระหนักว่าพระเยซูคาดหวังว่าเราจะเป็นทาสที่พร้อมใช้ด้วย ในข้อยี่สิบเอ็ดตอนปลายบอกว่าเขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้วเหมาะที่เจ้าของจะใช้เป็นประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่างพี่น้องที่รักครับคำว่าภาชนะพิเศษตรงนี้ครับมีความหมายถึงการที่ที่เป็นภาชนะที่พร้อมใช้เป็นภาชนะที่ สะอาดเป็นภาชนะที่ เจ้าของสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ทำเรื่องดีๆดังนั้นพี่น้องที่รักครับสิ่งที่เราต้องตระหนักรู้ตรงนี้ก็คือว่า เราต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเราเป็นภาชนะพิเศษนั้นแล้วแล้วก็ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วแล้วก็แท้ที่จริงพวกเราทุกคนต่างเหมาะสมในการที่จะทำการประโยชน์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่ต้องการจะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตามเวลาที่พระองค์ต้องการที่สำคัญนะครับเราต้องแน่ใจเลยครับว่าเราเองนั้นเป็นคนที่พร้อมใช้และก็เหมาะสำหรับทำการดีทุกสิ่งนั้นเราเราถูกไถ่มาเพื่อวัตถุประสงค์นี้ สิ่งที่สองที่เราต้องรู้จักหรือสิ่งที่สองที่เราต้องมีและตระหนักรู้ในชีวิตของเราก็คือว่าเราต้องตระหนักรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นจนเหมือนพระเยซู ดังนั้นจำเป็นที่เราต้องทิ้งและจำเป็นที่เราต้องเพิ่มคำถามคือแล้วเราจะทิ้งแล้วเราจะเพิ่มอะไร อาจารย์เปาโลเองกำลังสอนแล้วก็ให้คำสั่งสุดท้ายกับ มอบหมายงานสุดท้ายให้กับอาจารย์ทิโมธีในการพัฒนาตัวเองคือในการที่จะทิ้งความชั่วร้ายต่างๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่พร้อมใช้พี่น้องที่รักครับ หากในบ้านของเราเนาะเป็นบ้านหลังใหญ่โตมากเลยแล้วก็มีภาชนะหรือเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยทำจากวัสดุมีค่ามากมายทำจากทองทำจากเงินทำจากไม้ทำจากดินบ้านหลังเนี้ย อาจารย์เปาโลกำลังยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราเองเห็นภาพว่าในบ้านหลังใหญ่ที่เป็นคฤหาสน์เนี่ยนะครับมีภาชนะหลากหลายประเภทต่างกันที่มูลค่าแต่ อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าแต่มีภาชนะที่พร้อมใช้เท่านั้นแหละที่เรียกว่าภาชนะพิเศษหรือภาชนะที่มีเกียรติในการที่จะรับใช้ เป็นภาชนะที่สะอาดแล้วก็ไม่มีมลทินอยู่ข้างในนั้นอาจารย์เปาโลกำลังบอกกับพวกเราที่เป็นคนของพระเจ้าครับว่า ชีวิตของเราไม่ว่าเราจะจบสูงเป็นด็อกเตอร์จบอะไรมาก็ตามหรือจะรวยมากขนาดไหนมีหน้าที่การงานดีขนาดไหน หรือมีการศึกษาสูงขนาดไหนก็ตาม คุณค่าของเราที่พระเจ้าจะใช้ไม่ได้อยู่ที่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นทุนของเรา แต่แท้ที่จริงมันคือคุณภาพชีวิตที่สะอาดไร้มลทินดังนั้นพี่น้องที่รักครับจำเป็นต้องทิ้ง อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตในข้อ ยี่สิบเอ็ด ตอนต้นบอกว่าถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ความชั่วเหล่านี้ คิดง่ายๆอะไรก็ตามที่พระเจ้าไม่ชอบนั่นคือสิ่งที่ชั่วทั้งสิ้นต้องทิ้งอันที่สองอาจารย์เปาโลสั่งอาจารย์ทิโมธีเลยเพราะว่าอาจารย์ทิโมธีเป็นคนหนุ่มเนาะฉะนั้นในข้อ ยี่สิบสอง ตอนต้นก็บอกว่าจงฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านจงหลีกหนีจากตัณหาของคนหนุ่ม คนหนุ่มมีไฟคนหนุ่มมีความมุ่งมั่นคนหนุ่มมีความทะเยอทะยานคนหนุ่มมีการล่อลวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องเงินเรื่องชื่อเสียงพวกเราทั้งหลายนะครับต้องระวังเรื่องนี้นะอาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์อาจารย์ทิโมธีเมื่อเห็นเรื่องเหล่านี้ต้องวิ่งหนีอย่าเข้าไปอย่าคิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วเราสามารถผ่านเรื่องนี้ได้นะครับฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องทิ้งความชั่วร้ายทั้งหลายตัณหาของคนหนุ่มความใฝ่สูงความต้องการมีชื่อเสียงเงินหรือต้องระวังเรื่องเพศสัมพันธ์ สิ่งที่ต้องเพิ่มคืออะไร เมื่อเราเองนั้น เรียนรู้ที่เราเป็นคนของพระเจ้าสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกก็คือเราจำเป็นต้องเพิ่มความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นในความถูกต้องชอบธรรมหมายถึงการลงมือดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือการมีการพัฒนาคุณความดีของตัวเองให้เหมือนอย่างพระเยซูคริสต์อันที่สองต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระเยซูมีความเชื่อมั่นศรัทธารักษาความเชื่อมั่นศรัทธาต่อข่าวประเสริฐที่กำลังประกาศอยู่ดำเนินชีวิตในการรักคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการสอนการใช้ชีวิตการเผชิญปัญหาทั้งหลายใช้การรักต้องมุ่งมั่นที่จะใช้การรักในการตัดสินปัญหา ในการเผชิญอุปสรรคปัญหาที่สำคัญคนของพระเจ้าจำเป็นต้องรักสงบนะ ความสุขสงบสันติจำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ คนของพระเจ้าที่กำลังพัฒนาชีวิตอยู่ตอนนี้ครับต้องเรียนรู้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทะเลาะไม่ค่อยขัดแย้งไม่ค่อยโต้เถียงแม้ว่าจะมีความเห็นไม่ตรงกันแต่ก็จะมีโอกาสที่จะควบคุมตนเองในการใช้ เหตุผลใช้ข้อความใช้ข้อมูลในการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มีความเข้าใจที่สำคัญนะครับต้องจริงใจพัฒนามุ่งสู่การจริงใจที่กระทำการรับใช้ด้วยการจริงใจไม่ได้คิดผลประโยชน์แอบแฝงอื่นๆงั้นสิ่งที่สามที่ต้องมีในชีวิตนะครับนอกจากการที่เราเองต้องตระหนักรู้ว่าตัวเองเป็นทาสหรือเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ต้องพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทิ้งสิ่งที่ทวงอยู่บาปที่เกาะแน่นแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้เหมือนพระเยซูมากแล้วจำเป็นต้องรู้บทบาทหน้าที่ด้วยอาจารย์เปาโลเองกำลัง บอกกับอาจารย์ทิโมธีว่า เขาถูกส่งไปเป็นเป็นผู้ผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นเป็นภาชนะที่กำลังนำข่าวดีและถ้อยคำของพระเจ้าไปสู่คนอื่นที่สำคัญเขาอยู่ในฐานะของผู้สอนดังนั้นต้องรู้จักว่าตัวเองเป็นครูที่จะต้องสอนได้การเป็นครูที่สอนได้ถ้าเราเองพิจารณาในข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเนี่ยครับ เราจะพบว่า อาจารย์เปาโลเองกำลังบอกให้อาจารย์ทิโมธีรับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นครูที่อยู่ภายใต้ การครอบครองควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นนะครับที่ต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองที่พระเจ้าฝากเอาไว้ทุกคนมีหน้าที่ในการส่งต่อถ้อยคำดังนั้นเราต้องส่งต่อถ้อยคำหรือแบ่งปันสอนคนอื่นภายใต้ ผลของพระวิญญาณเราจะเป็นต้องเป็นครูเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถในการสอนความสามารถในการสอนคือการรู้ความจริงมีความเข้าใจในความจริงมีความสามารถในการถ่ายทอดและทำตัวเองให้เป็นแบบที่สำคัญต้องรู้จากคนที่เราเองกำลังแบ่งปันด้วยว่าเขามีความสามารถในการรับรู้เรื่องเหล่านี้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการเป็นครูที่อยู่ภายใต้การครอบครองของพระวิญญาณคือต้องมีใจเมตตาใจเมตตาคือมีความรักและอยากเห็นคนนั้นมีความสุขก็เลยสอนนะครับมีความมีใจอดทนเพราะว่าหลายครั้งเราอาจจะเจอลูกศิษย์ลองดีกับเราก็ได้นะหรือคนที่แกล้งถามให้เราเองก็ก็ก็อาจจะทำให้เราเองเกิดมีความรู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่ดังนั้น อาจารย์เปาโลจึง บอกกับทิโมธีว่าจงจงใช้ความอดทนในการสอน ที่สำคัญ การเป็นครูต้องมีความสุภาพคำว่าสุภาพมีความหมายถึงกิริยาหรือการสอนที่ไม่คุกคามไม่ทำลายมี อาการกิริยาที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัยเมื่อนั่งเรียนกับเราแม้อาจจะมีบางอย่างที่เป็นคำถามที่ลุกเร้าเข้าไปในจิตใจของเขาเขาจะรู้ว่าเป็นเพียงแค่ถ้อยคำที่ทำงานไม่ใช่อารมณ์หรือคนสอนที่กำลังคุกคามเขาอยู่นี่เป็นบทบาทที่เราเองจะต้องสอบเป็นครูที่อยู่ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราต้องเป็นครูสอนเป็นผู้แบ่งปันหรือเป็นผู้แบ่งปันถ้อยคำส่งต่อถ้อยคำด้วย ด้วยการควบคุมตนเองภายใต้การสำนึกว่าเราเองกำลังต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าด้วยพระคุณอันแรกคือให้เราเป็นครู พระคุณอันที่สองคือคนนั้นที่ได้มีโอกาสได้เรียนถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางเรา ดังนั้นเมื่อเวลาเราเรามีโอกาสแบ่งปันกับใครเขาจะเข้าใจมากน้อยขนาดไหนสิ่งที่เราต้องรู้คือว่าเป็นพระคุณของพระเจ้าที่เขาเองได้เรียนรู้ถ้อยคำนี้ และเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการทำให้คนนั้นน่ะได้กลับใจเมื่อรู้ความจริง อันที่สองนะครับเราต้องรู้ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นจะมาถึงคนเหล่านั้นให้เขาได้มีโอกาสรู้ความจริงและได้มีโอกาสช่วยเขาพ้นจากบ่วงแล้วของมารซาตานพี่น้องที่รักครับหลายคนไม่เข้าใจในถ้อยคำเพราะว่าเขาติดอยู่กับบาปบางอย่าง นั้นบาปเอาเหล่านั้นก็ ปิดกั้นการมองเห็นความจริง และแท้ที่จริงบางครั้งอยู่ที่พระเจ้าด้วยที่จะให้คนเหล่านั้นเข้าใจเมื่อไหร่ อีกทั้งบางทีสิ่งที่เขากำลังติดอยู่ก็คือกลอุบายของมารที่ทำให้เขาเองนั้นไม่สามารถเข้าถึงถ้อยคำของพระเจ้าได้อันพี่น้องที่รักครับในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเรามีบทบาทรับใช้พระเจ้าด้วยการนำถ้อยคำของพระเจ้าไปสู่คนอื่นๆเราจะเป็นต้องมีคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมที่พระเจ้าจะใช้ดังนั้นคุณสมบัติสามอย่างอันแรกเลยนะครับเราต้องตระหนักรู้ว่าไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามเราทำเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่กำลังทำอาชีพ นั้นอาชีพนี้เพื่อที่จะทำให้คนทั้งหลายได้รู้จักถ้อยคำของพระเจ้าอันที่สองพัฒนาตัวเองเพื่อจะเป็นแบบอย่างในการที่ทิ้งความบาปและก็เพิ่มเติมคุณภาพชีวิตที่เหมือนพระเยซูคริสต์เราต้องรู้จักบทบาทของตัวเองคือพระเจ้าคาดหวังให้เราเป็นภาชนะที่นำถ้อยคำของพระเจ้าไปสู่คนอื่นดังนั้นตัวของเราต้องสะอาดชีวิตของเราคุณภาพชีวิตต้องสะอาดการส่งต่อคนคนอื่นก็ด้วยความใจปรารถนาที่อยากเห็นคนอื่นนั้นได้รับความรอดและหลุดพ้นจากมารซาตานพี่น้องที่รักครับ วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องหนุนใจกันและกันนะครับเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้แต่ละคนนั้นจะได้รับความรอดถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้แต่ละคนสามารถฟันฝ่าอุปสรรค วิกฤตที่เวลาพวกนี้พวกนี้หรือสิ่งยากลำบากที่กำลังเกิดขึ้นของแต่ชีวิตแต่ละคนด้วยนั้นพี่น้องที่รักครับเราจำเป็นต้องเป็นภาชนะที่พร้อมใช้เป็นภาชนะที่สะอาดที่เมื่อพระเจ้าเรียกใช้ชีวิตของเราจะพร้อมที่พระองค์จะใช้เสมอนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรง เก็บรวบรวมเรามาไว้ในบ้านของพระองค์ในงานของพระองค์ให้เราเป็นภาชนะ ที่พระเจ้าเลือกใช้ พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดชำระชีวิตของข้าพระองค์ชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ ให้สะอาดและพ้นจากมลทินบาปทั้งหลายปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไม่เข้าสู่การทดลองและทำให้ชีวิตเป็นมลทินจนพระองค์ไม่สามารถหยิบใช้สอยได้พระองค์เจ้าข้าขอพัฒนาให้ข้าพระองค์เติบโตเป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ขอให้ข้าพระองค์เป็นครูที่มีใจเมตตา สุภาพอ่อนโยนมีความรักและขอให้ข้าพระองค์มีพื้นที่กว้างๆให้แก่คนที่กำลังเรียนกับข้าพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ขอมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน อยากชวนเชิญพี่น้องนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube และ Facebook ของ cgntv thai นะครับและสามารถแสดงความคิดเห็นและพระพรที่ได้รับผ่านทางคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ